สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับณวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Bloody Harry นะครับเนาะซึ่งเกมนี้เป็นเกมเอ่อพ่อครัวฆ่าซอมบี้กันครับทุกคนจะเป็นพ่อครัวแบบมื้อนึงเขากำลังเฮ็ดเอ่ออาหารนะครับเนาะที่นี่ เกิดมื้อไหนมื้อนึงซอมบี้บุกเข้ามาครับทุกคนเฮ็ดให้พ่อครัวคนนี้สูนแล้วก็เกิดอารมณ์โมโหเป็นอย่างมากฉะนั้นซอมบี้ตัวใดบ่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงกระเทยทอมนะครับเนาะเข้ามาร้านเขาเจ้านี่ถูกยิงตายเบิดครับเอาเป็นว่าพ่อครัวคนนี้สิโหดส่ำใด ไปเบิ่งกับเกมนี้กันเลยดีกว่าครับทุกคนกับเกม Bloody Harry นะครับเนาะไปกันเลยณร้านอาหารแห่งหนึ่งอ้อย จะมีซอมบี้ที่ไหนนอมาร้านค้าฉันเฮ้ยไม่ใช่ร้านค้า ร้านอาหารเฟ้ยโอเค และนี่อะไรเกรดนะฮะอ๋อเราเก็บได้ใช่ไหมทุบทุบทุบโอ้โห อันนี้เป็นแค่การบอกครับว่าเข้าที่จังไดครับทุกคนตื่มตื่มอืมยิงยิง จังหวะการยิงนี่เขาต้องยวงห่างครับ อืมมา มาเลยพร้อมแล้ว โอ้โห นี่ร้านเขาเป็นร้านอาหารประเทศจีน โอเค และจังหวะนี้พ่อครัวเราก็ไปแล้วนะฮะ เอาละออกนอกร้านไปครับทุกคนว้ายมาเลย โมโหแล้วพวกนี้ซอมบี้บุกตลอดเวลาทำให้ฉันนั้นโมโหไปอย่างมาก ขายของก็ขายไม่ได้ เพราะมีซอมบี้มาป่วนอยู่นี่แหละ ฉันถึงโมโหไงล่ะ ไหนมันอยู่ในไอ้ซอมบี้บ้ามียิงทางนี้ไปก่อน ทางนี้ก็เป็นจุดสำคัญแล้วก็เป็นจุดที่ดีที่สุด เพราะซอมบี้มันมานี้แล้วก็ยิงอันนี้ไปเลย มันก็จะตายนะฮะโอ้ยมันอยู่นี่เอง ฉันหิวไอ้เนื้อครอบครัวคนนี้พ่อครัวจ๋าจะไปไหนจ๊ะฉันจะเอาเนื้อแกไปทำอาหารเข้าใจไหมอี สมองเละโอเค ยิงต่อไม่รอแล้วนะ เก็บกระสุนนิดนึง โอ้โหจังหวะนี้มันมาแล้วอืมยิงซ้อนยิงซ้อนยิงสองซ้อนเลยครับทุกคนเอาล่ะจังหวะนี้เขาต้องหา อ่ายิงซอมบี้ไปเรื่อยๆครับทุกคนชึบชึบชึบเดินไปตามซอกตามซอยแล้วเจอถังขยะซอมบี้เฮ้ยฉันไม่ใช่ถังขยะซอมบี้ซะหน่อยฉันเป็นที่เก็บศพซอมบี้อี วอลนะคนลุกไม่ต้องคนลุกไปหรอกนาเออปวดขี้หรือเปล่าไม่ใช่ปวดแล้วมันตายแล้ว เอาละครับทุกคนเก็บเงินไปเรื่อยนะฮะ โอ้โหเอาจริงๆสิ่งของกับคล้ายๆซอมบี้ทุกคนโอ้โหสุดยอดพ่อค้าคนนี้ ศูนย์ครับซอมบี้บุกร้านค้าเขาทุกมื้อทุกมื้อ เอาละครับทุกคนและเงินที่เขาสะสมได้มาเขาก็สามารถไปซื้อปืนต่างๆนานาได้ครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นกระสุนเป็นหมวกนะครับเนาะเขาสามารถเปลี่ยนหมวกซื้อเสื้อซื้อนู่นซื้อนี่ได้แต่ว่าอันนี้เอ่อมันต้องใส่มงกุฎครับทุกคนโอเคแล้วมองหนึ่งก็จะเป็นถ้วยรางวัลต่างๆนานานะครับเนาะเอาเป็นว่าเขาลองไปเล่นอีกตาหนึ่งกันดีกว่าครับทุกคน อัปมาแบบเลเวลสองผ่านไปโก้ไม่ใช่เลเวลสองผ่านไปเลเวลหนึ่งผ่านไปแล้วนะฮะอันนี้มาเลเวลสองครับทุกคนกระสุนเฮามีทั้งหมดเจ็ดสิบกระสุนครับและจังหวะนี้ก็มีเลือดเฮาพร้อมว่าเฮาอายุเออเลือดเท่าใดไม่ทำใดนะครับเนาะอันนี้ตีได้บ่ตีได้ตีได้เออเออจะเอายังไงจะมาจะมวยก็มาดิครับจังหวะนี้ใช้ใช้มือเหรอใช้มือเหรอพ่อครัวโอ้เฮาใส่มือบ่ได้ครับจังหวะนี้เฮายิงเลยเอาเอาเอาเดี๋ยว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 ตายตายตายเอือเก็บกระสุนแป๊บ เอาจริงๆเด้อการที่เขาใส่มือตีมันนี่เลือดเขาลดบักเร็วครับทุกคน ชึบชึบชึบโอ้โอ้โอ้โว้อุ้ยอุ้ยสยองนะเนี่ยเมียยิ่งหัวเราตายอีกต่างหากโอ้โหภาพติดตาเลยนะฮะบางท่านนี่ เอาละครับเดินหน้าต่อไปอืมเอ้ยมันหัวขาดเป็นยังดิ้นได้โอ้โหอุ้ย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 อ้า ไม่จริงอ่าอย่าฆ่าฉันอย่าฆ่าฉันไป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 ดิไปดิไปดิอะไรยังไงอะไรยังไงไปดิโอ้โหโอ้โห โอ้ยเชียเชียโอ้โอ้ยเอ้ยเอ้ยมาป้าบหนึ่งหน่อยอืมเอ้ยจังหวะนี้อืมมันคิดจะลองดีกับฉันป้าบสักหนึ่งนี่ป้าบอืมเอ้ยโมโหแล้วนะเฟ้ยป้าบอืมทุบไปเลยโอ้โหจังหวะนี้เขาได้สเก็ตบอร์ดพร้อมแต่ว่ามีเวลาจำกัดครับทุกคนก็ซิ่งไปเลยนะฮะเอาละป้าบเอา อันนั้นเมิดเอ้ยเอามงกุฎเอาเอามงกุฎเอามงกุฎเย่เรียบร้อยยูฮู โอ้โหว่างันนี่ป้าซอมบี้ตัวบักไงเกือบเป็นน้องเอาชีวิตบอลอดครับทุกคน จะมาปลาแปะมาฮ่าเลเวลสามมาเลยจ้ามาเลยจ้า ไหนล่ะมันอยู่ไหนล่ะอืมนี่ก็ผ่านมาสามวันแล้วซอมบี้ยังไม่มีทีท่าว่าสิรถครับทุกคน เก็บไปก่อนเอ้ยแกที่จะเก็บปีกฉันเหรองั้นเหรออืมไอเอาไปทำอะไร อืมไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บปืบเคาะหัว หัวหลุดเลยนะทุกคนและมันก็ยังมีพวกโตอุ้ยโตทุกคน โตก็ยังเป็นอันแปลกๆครับทุกคนโอ้สุดยอดอะแปลกๆแปลกตาไปเลยอะ สิ่งของต่างๆนานาเหมือนซอมบี้เขาสิงครับ วู้อะไรเนี่ยและนี่คืออะไรอืมโอ้โอ้โอ้ ปืนใหญ่ <laughs> ว่ามันยุดคือหยังวะก็เข้าไปไปนี่เออ เอาละจังหวะนี้ฉันได้ปืนใหญ่แล้วด้วยฉันเหาะได้อ้ายหนีแล้วพวกเราไม่อยู่แล้วรอฉันด้วยสิอ้าวแล้วฉันถลายไปกับพื้น อ้าว หมดหมดความเร็วก็มายิงต่ออืมเอ้ยเอาละครับทุกคนผมคิดว่าการที่ยิงมันสิปุ๊บมันหัวขาดเครื่องนึงมันก็ว่าตายครับทุกคนโอ้จังหวะนี้มันแหลมันแลนเร็วซะด้วยเอ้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 ยคันเขามีขอนจะขอนสองขอนนี่ทุบมันตายนี่ได้อยู่ครับเอาละใส่แว่นโกโก้นิดนึงฮ่าฉันเทปะล่ะจะเป็นพ่อครัวเก่าเลยโอ้ยอาหารซิมแปะ แฉบแฉบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยวันนี้เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยยิงหัวยิงหัวเอ้ยเอ้ยมันเหนืดมันเหนืดเก็บไปก่อนนะเอ้ยเออโอ้โห ขนาดหัวขาดมันยังยางมาได้เป็นจังไหนคิดว่าอ้ายตัวนี้ละตัวนี้ละตัวนี้ละอืมอืมอืมโอ้โหเหนืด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 เออเออเออเก็บเก็บรัวๆไปเลยจ้า โอเคครับทุกคนตอนนี้เขาไม่ได้ออกจากร้านอาหารประเทศจีนอยู่ครับ ป้าซอมบี้นี่รู้สึกว่ามันจะมีแบบ จังไหนวะ รู้สึกว่าความแข็งแรงมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมาได้คอนแล้วก็ทุบไปเลยนะฮะโอเคผ่านครับทุกคน อุ้ยเกือบตายว่างานนี่มันตูใหญ่มากนี่รู้สึกว่า รู้สึกว่ามันจะสูบว่าใดได้คาดว่ามีคอนครับทุกคน มาต่อครับทุกคนเลเวลสี่นะจ๊ะไปรัวๆเลยครับทุกคนตานี่เลเวลสามเข้าพามาแล้วเลเวลสี่ซอมบี้จะเป็นยังไงมาเบิ่งกันเลยโอเคขนาดเลเวลสามซอมบี้ก็ยังถือว่าโหดเลเวลสี่มันจะไปเหลืออะไรเล่าโอ้โหมันเพิ่มความเร็วคือความเร็วของมันครับทุกคน ป๊าด เลเวลแรกมันยางซ่าเลเวลเรื่อยๆมามันเริ่มจะวิ่งเร็วและนี่คือซอมบี้หัวมะเขือเทศโอ้โหมันปล่อยน้ำลายนะฮะอืมข้าเบาข้าเบาโอ้ขนาดขนาดหน้าแหวงมันจะปล่อยได้อีกอืมมันมันอืดชะมัดเลยนะเนี่ย โอเคตายไปแล้วเอ้ย อะไรคุณคุณ รู้สึกว่า เดี๋ยวเด้อ หรือว่าเขาต้องรอมันมาพี่ เฮ้ย มันมีระเบิดเด้เออ สามารถถอดครับทุกคนไปต่ออะไรเนี่ย Return e coming อึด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 ยิงยิงยิง อึบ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 เอ้ย เออยิงดิตายดิโอ้โหมันอืดครับทุกคนป้าดบักอืดบักอืดบักอืดเอาเอาเออเออ เออเออ เออเออตายเออเออ you have dead คุณตายอุ้ยทุกคน ตายจ้อย <laughs> เนื้อของช่างพ่อครัวนี่มันอร่อยเหลือเกินดูเลือดให้ฉันกินสิ <laughs> มันช่างหวานกลมกล่อมเสียเหลือเกิน <laughs> Mission fail เอาละครับตาดีผมสิบ่ตายครับทุกคนโอเคไม่ยิงแม่งแล้วไปเลยดีกว่าและสิ่งของนี่พยักยิงก็ยิงได้ครับเพราะว่าสิ่งของนี่มันมีพวกกระสุนพวกเอียงแน่นะครับเนาะเอาเป็นว่าถ้ายิงก็ยิงเลยจ้าฉันไม่ยิงแล้วไปเลยดีกว่าฮะ โอเคเงินเฮาก็เฮ็ดไปได้ทั้งหมดสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วครับสามารถไปซื้อปืนซื้ออย่างมาอัปเดตยิงกันได้ครับทุกคนไอ้คิดยิงเหรออืมอืมมันอืดอีหลีครับทุกคนผมคิดว่าซอมบี้มันรู้สึกว่ามันแล่นเร็วแล่นเร็วเพราะว่ามันอืดพร้อมมันอืดพร้อมอืม headshot ตายไปแล้วนะฮะไหนลองยิงดูซิตัวมันมีอะไรบ้าง อ้ายอย่ายิงฉันเลยฉันสูบบุหรี่อยู่เอือนี่ครับกระสุนครับทุกคน โอเครู้ที่มาแล้วว่ากระสุนเอาเอามาจากไหน สามารถยิงกระทำต้นไม้ได้พร้อมแต่ว่าบ่ไม่บ่มีอย่างเกิดขึ้นมีแค่เงินครับทุกคน โอเคเดินต่อไปเรื่อยๆจะเจอกับ จะเจอกับอะไรเจอกับสิ่งของระเนระนาดเพราะมีซอมบี้มันทำทำลายทุย เอาละยิงต่อยิงต่ออืมมันล้มมันล้ม ปาดบักหลายตัวสามตัวสามตัวหนีก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนฮ่าแกพวกแกคิดจะตั้งหลักกันงั้นเหรออืมเอ้ยฉันก็ตั้งหลักดิโอ้ไม่โอ้โหมันเกิดใหม่มันเกิดใหม่เพิ่มเติมคือมันเกิดใหม่อืมเกิดใหม่ก็ตายได้เหมือนเดิมนั่นแหละเออเออยิงยิงไอ้นี่มันหัวขาดมันยังไม่รู้เรื่องอะไรเออยิงยิงดิอ้อยยิงยิงโอ้พาดเอือแทะคืออย่างไรคนมาเหมาะหัวมันเห็นว่าใช่ละใช่ละอืมอืมก็จะอืดแทะขอหมัดสักตัวขอหมัดสักตัวอืมกีจะใช้เอ่อขวานหนังนั่นเหรอสู้พวกเราไม่ได้หรอกนะโอ้ยเขาจะตายแล้วครับทุกคนบ่สู้ละบ่สู้ละไอ้กากเหรอกากเหรอกากละสิอ่ามันวิ่งหนีไปแล้วอ้ายิงอุ้ยทุกคน มันถึกพอแล้วมาโหลดวะ มาหลดว้าเอ้ยนี่ตายรวมกันไปเลยเฮ้ยถึงเพื่อนฉันจะตายแต่ฉันก็จะสามารถแก้แค้นให้เพื่อนฉันได้เอาเอาอุปกรณ์การแพทย์ก่อน เอ้ยอ้าวอ้าวประเด็นเฮ้ยสวยแล้วกระสุนหมดโอ้จังหวะนี้ จังหวะนี้ช่วยไม่ได้เลยนะกระสุนหมดก็แกไม่ยิงพวกฉันเองอ่ะโอ้ยไม่มีเวลาจะมาแล้วมาแล้วตายแล้วครับทุกคน เอาจังได้ดีเอาจังได้ดีเหมือนเหมือนเหลือแต่นี้ครับทุกคนเหลือแต่ปืนเออเหลือแต่อันมีดเออเหลือแต่โอ้ยทุยทุยทุย เหลือแต่หมัดเข้าครับ ฉะนั้น จังได้ตัวเลเวลนี่กระสุนกับบอมีแล้วอ้าสวยแล้วครับทุกคน เอาดิเอาดิเออ เออขอตายแป๊บ <laughs> ได้กินรอบสอง <laughs> บาสเลเวลสี่บัทันได้ไปใส่มาใส่อยู่เอาละจังหวะนี้มายิงแล้วกระสุนนี่เขาเราใส่จำเป็นที่สุดครับทุกคนฉะนั้นหาถ้าข้างหน้ามันมีซอมบี้หลายตัวกว่านี้ เขาอาจจะบ่มีกระสุนยิงมันก็ได้ครับทุกคนฉะนั้นต้องเฝ้าไปจากร้านอาหารร้านของเขาให้ได้และก็เร็วที่สุด ดูสิ ดูจากกระจกร้านฉันสิพังหมดแล้ว อืมจังหวะนี้ไปอ้าว ประเด็นโจนี่เขาต้องฆ่าเอเลี่ยนครับทุกคนเอิญซอมบี้ครับ โอ้โหบอกข่าบอกไดเลยว่ามันไปซ่าครับทุกคน ตายแล้วบัดนี้อืมนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอยิงหัวเน้นๆหน่อยครับ ขอยิงหัวเอ้ยมันไม่ตาย มันบ่ตายวะ เอาทำไงดีระเบิดระเบิดดีคือสิ่งสำคัญที่ สะมาซอยเฮาเอือตายไปหลอง อึบอึบอึบโอ้ยมันทมกี่กระเทอะซะอีกฮะมันนี่อืมนี่ละโตตายยากครับทุกคน มาดิมาดิ เป็นยังก็จิอันนี้ยากแท้ฮะ อึจะบาดได้เถอะ จะบาดได้เถอะอ้ายโอ้ย ตายอีกเช่นเคย อืมเลเวลสี่ประพันจะเทียบติเอาละตอนนี้เงินเฮามีทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบบาทจะซื้อปืนอะไรดีนะหรือซื้อกระสุนดีกระสุนนี้เขาสามารถเพิ่มกระสุนได้จากเจ็ดสิบก็จะเป็นแปดสิบ เก้าสิบครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การแต่งกายเฮาว่าจะเป็นเสื้อกันเปื้อนหมวกต่างๆนานาและก็หน้ากากครับเอาเป็นว่าสิ่งสำคัญที่เฮาสิต้องฆ่าซอมบี้ให้ได้ในครั้งนี้เพื่อที่จะผ่านเลเวลสี่ไปได้ก็คือเปลี่ยนปืนเลยละกันสองร้อยยี่สิบบาทบายไปเลยนะฮะโอเค หลังจากที่เฮาซื้อปืนแล้วก็สิมีปืนใหม่ๆเพิ่มให้เฮาเลือกซื้ออีกครับเพราะว่าจะเป็นปืนแบบนี้แล้วก็มีดครับทุกคน มีดนี้ใช้กับเมียนะฮะทุกคนเมียนี่นอกใจเฮาฟาดมันเลยโอเคไปเลยดีกว่า อาจ้าจังหวะนี้ได้ปืนใหม่ใช้ไหลกว่าเดิมเพิ่มเติมคือกระสุนมีแค่สิบสองเอง เฮ้ยเดี๋ยวจะมีแค่สิบสองแล้วก็โอ้โหเปลี่ยนด้านแล้วบ่เฮ้ย เพิ่งจะสังเกต เอาละครับไปต่อไม่รอแล้วนะไม่สนใจแล้วอะไรเนี่ยอ๋อเขายังสามารถสลับเปลี่ยนปืนได้ครับทุกคนหลังจากที่เขาใส่อันเก่าเขาก็สามารถเปลี่ยนปืนก็ได้นอกจากเขาจะซื้อปืนใหม่เขาจะสามารถสลับได้ครับ โอเคงั้นสลับไปเลยด้วยกัน ดูก่อนเอาเดี๋ยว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 ประเด็นประเด็นเอ้ยโอ้โห สุดยอด ปืนโคตรสุดยอดอุ้ยยิงทีเดียวตายเลยว่ะโอ้โหเอาละปืนนี้แล้วกันแต่อุ้ย เน้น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 เอ้ยเอ้ยมาดิจะใครหน้าไหนก็มาดิ <laughs> ฮ่าฮ่ามีปืนแล้วเว้ย แต่มีปืนแต่ก็ต้องดูกระสุนก่อนนะเฟ้ยไม่ดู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  ไม่ดูโอ้โหไอ้นี่มันเหนือดว่ะทุกคน มันเหนือดใช่ปะเออโอ้สุดยอดยูหูอุ้ยได้เงินนะเฮ้ยตัวที่อื่นๆที่สุดคือเขาได้เงินครับทุกคนอ้าวอ้าวประเด็นประเด็นฮ่าฮ่าฮ่าบอกแล้วไงว่ากระสุนแกจะหมดอ่าเอ้ยเอ้ยจังหวะนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้อีกตัวด้วยอู้ตายแล้วเฮ้ยเสียใจด้วยนะเพื่อนโอ้ไม่ต้องมาซ้ำเติมหน่อยเลยนี่เอานี้ไปก่อนเออไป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 ยูฮูไปแล้วครับทุกคนเย่เย่เย่ เก็บเงินเก็บเงิน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้พี่พี่ใจเย็นก่อนไปแล้วไปแล้ว โอ้โหต่ำไปเลยครับทุกคนเขาสามารถต่ำซอมบี้ได้ ไปทางนี้หันมาทางนี้หันมาทางนี้เอ้ยว่าไงวะ ฮึบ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 เก็บเอ้ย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 นี่นี่นี่ได้ได้ได้โอเค เฮ้ยเล่นแต่ละที่รุ่นว่าอึบอึบอึบเอ้ยเอ้ยเออเออ headshot เอาละครับเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเลเวลนี่ป้าดวังหันนี่ผมมักปืนวังหันครับทุกคนถึงจะดีไปนิดแต่ว่ากระสุนนี่หน่อยครับทุกคนก็ถือว่าดีนิดนึงว่าดีนิดนึงแหละผมว่าสมมักปืนวังหันนี่ โอเค โอเคเอ้ยมันมันบกระตุกบกระทาดเลยอะซอมบี้ตัวนี้อึบ เก็บกระสุนไป แล้วก็เจอกับซอมบี้ตัวใหม่อืมโอ้โหมันมีขี่กระเถอะลอยมาพร้อมครับทุกคน เอาละจังหวะนี้ เห็นได้ว่าบาดเมื่อนี่สุกปูบักคักครับ ซอมบี้นี่แล้วออกอาละวาดเฮากำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ดีๆจังได๋ผู้พี่เบมาหลายตัวศูนย์แล้วบาดนี้ออกมาจากร้านค้ากับมาขาดเอา หัวขาด โอเคครับขั้นไผคิดว่ากระสุนปืนของอันใดนี่เบิดง่ายนะครับเนาะเฮาก็สามารถ เอ่อซื้อซ้ำเติมก็ได้ครับนี่เลยนะฮะซื้อซ้ำเติมก็ได้นะจ๊ะแต่ว่ามันอาจจะใส่พวกมงกุฎครับทุกคนหรือเฮาสิไปฟังนี่ก็ได้นี่นี่นี่กระสุนมันครับทุกคนหกสิบสี่บาทเองเฮาก็สามารถเพิ่มจากสิบ สิบสองเป็นเอ่อยี่สิบ สามสิบก็ได้ครับเอาละเอาเป็นว่ารายการเล่นครั้งนี้ก็จะจากกันไปเฮาเรามาซื้ออุปกรณ์กันด้วยกันกันดีกว่ามีสี่ครับทุกคนเฮาใส่หมวกเชฟนี่ต้องมีผ้ากันเปื้อนครับ ซื้อไปเลยยูฮูเอาละเข้ากับธีมพ่อครัวเป็นที่เรียบร้อยไปเล่นตาสุดท้ายกันเลยอือหื มันบวกกับร้านอาหารประเทศจีน มันเหมาะเลย มาจังหวะนี้ ร้านอาหารของฉันยิ่งขาดแคลนเนื้ออยู่ ช่วงนี้น่ะเนื้อหมูมันแพง ขอเนื้อซอมบี้หน่อยแล้วกัน เออจังหวะนี้ปืนนี้ยิ่งเด็ดขาดเด็ดขาดครับทุกคนเสียกระสุนเสียดายเก็บไปหนึ่ง เอ้ยสู้ๆนะพวกเห็นมาซื้อปืนใหม่อะขอให้ผ่านขอให้ผ่านอบใจมากๆ เอาละมีระเบิดด้วยนะฮะ ยิงไปหนึ่งไม่ต้องไม่มีไม่มีท่าทีที่จะหยุดเลยซอมบี้นรก อึบอืมตายไปหนึ่งอึบอืมตายไปสองยิงได้ไหมเออไม่ได้อะไรได้แต่เงินเท่านี้ ได้แต่เงินเท่านั้นโอ้ อึบ ไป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  เฮ้ยอ้าจะมาปล่อยจะมาปล่อยเออ อุ้ยทุกคน กระสุนเท่าเหลือหกเปอร์เซ็นต์เองหกหกก้อน เอาละ enter incoming นะฮะ อ๋อซ่าคำว่าโหมดนี้ซ่าครับทุกคน จังหวะนี้ยิงไปเลยยิงไปโอ้ยบุยบุยเอ้ยเอ้ยได้ได้ได้เอ้ย ปาดเอาจริงๆทุกคน ซอมบี้ตัวนี้มันเหนียวอ่ะเก็บเก็บเก็บโอเคกระสุนหมดเปลี่ยนเปลี่ยนอึบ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 เอ้ยได้ตาย เฮ้ยเฮ้ยนี่แล่ไปตั้งไกลเมื่อยเลยได้นี่ อึบอึบเอ้ยปาด รู้สึกว่าซอมบี้มันรุนแรงขึ้นเนาะเกา โอ้โหหัวหน้ามันหัวหน้ามันโอ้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 ใจเย็นใจเย็นก่อนครับพี่ใจเย็นก่อนโอ้โอ้โอ้พี่ใจเย็นก่อนดิอ้าตายตายตายเอ้ยใจเย็นใจเย็นเอาละตายแล้วทีนี้เลือดลดเลือดลดกินบาร์บีคิวไปก่อนนะไม่กินหรอกนะเนื้อแกอร่อยก็จะตายโอ้ยตายแล้วตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลูกไปกับมีหัวกะโหลกบาดที่นี่สยองขวัญซำใดคิดเบิงประเทศประเทศอันจีนจีนครับทุกคน โว้มันแล้วในสารบาทนี่เอาเอาเอาละครับเอาละครับ อ๋อทุกคนเลือดเท่านี่ลดจากสีน้ำเงินก็จะเป็นสีแดงแสดงว่าเลือดเท่านี้สุดขีดอยู่นิดนึงเห็นบ่ฟาดไปเลยนี่แหละครับได้ไอเทมใหม่แล้วข้อนี้ฟาดนัดเดียวซอมบี้ตายไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ตัวน้อยมาโดดมาอืมโอ้ยเหลือหนึ่งเองขอสักนบขอสักนบ โอเค เดินหน้าต่อเอ้ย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  ไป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  อู้สุดยอดเลยอะเกมเนี่ยทุกคน เขาสามารถเก็บเงินแล้วไปอัปเดตปืน เก็บมงกุฎสามารถไปเฮ็ดเอ่อซื้อเครื่องประดับของ ตัวละครได้อะ ยอด เอาละได้ปืนใหม่ <laughs> เฮ้ยได้ปืนแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมาโลดมาโลดมาโลดเดือ เย้ยู สุดยอดโอเคและและเลเวลนี้ครับผ่านไปที่เรียบร้อยครับทุกคน อ่าฮะเลเวลสี่นี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ รู้สึกว่าซอมบี้มันจะมีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ จากที่มันย่างช้าๆเนาะแล้วก็แบบต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม พอเล่นเลเวลไปเรื่อยๆครับทุกคนรู้สึกว่าซอมบี้ดีมันค่อนข้างสิมีอิทธิพลแล้วก็ความรุนแรง ความเร็วความโหดร้ายของมันเพิ่มขึ้นครับ โอ้โห และก็มีปืนนี่ ที่สิสามารถซื้อแล้วก็ไปยิงต่อสู้กับมันได้ ปืนพวกนี้บ่จำเป็นที่จะต้องซื้อแล้วครับ ทุกคนต้องซื้อปืนให้มันเหมาะกับเลเวลต่างๆ ครับทุกคนป้าสุดยอดเลยว่าเลเวลสี่บางทีนี้ค่อนข้างสิแบบยากสุดๆนะฮะ และบ่เพียงแค่การซื้อปืนครับทุกคน มันยังมีเครื่องแต่งกายให้เราสามารถเลือกซื้อได้ โดยเครื่องแต่งกายนี่ซื้อด้วยมงกุฎครับโอ้สุดยอดเลยไผมักธีมใดก็สามารถซื้อได้ครับทุกคนสุดยอดเลยนะฮะ เอาเป็นว่าแล้วครับเนาะในครั้งนี้นะครับเนาะคันไผมักคลิปที่ผมเล่นในครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆในครั้งหน้านะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับเกม Bloody Harry นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย